สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะอิ่มมนต์รสวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดคลองสวนร้อยปีนะคะ เรามาตามหาขนมไทยโบราณที่หากินยาก และผู้สืบทอดก็ยังมีไม่มากอีกด้วย บุหลันดั้นเมฆนั่นเองค่ะ ขนมชนิดนี้นอกจากสีสันสดใสน่ารับประทานใครเห็นก็อยากจะแวะลองชิมแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องราวของขนมก็ยังน่าสนใจมากๆอีกด้วย วันนี้เราไปตามหาบุหลันดั้นเมฆและทำความรู้จักกับขนมชนิดนี้กันให้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเข้าไปตลาดกันเลย ส่วนประกอบไม่มากแต่ยากที่วิธีการ เพราะต้องอาศัยความชำนาญ ตั้งแต่ตวงแป้งข้าวเจ้าและแป้งเท้าให้พอดี ก่อนผสมพระเอกน้ำดอกอัญชัน ตามด้วยน้ำเชื่อมอบมะลิเพิ่มความหอม เทคนิคสำคัญยังอยู่ที่การนึ่งรอบแรกให้สุกเฉพาะรอบนอก เพื่อเทเนื้อแป้งที่ยังไม่สุกออก เกิดเป็นหลุมตรงกลางเพื่อหยอดสังขยาเป็นไส้ใน นึ่งอีกครั้งจนสุกกลายเป็นบุหลันดั้นเมฆขนมไทยโบราณที่ได้แบบจากดวงจันทร์กลางกลุ่มเมฆตามเพลงพระราชนิพนธ์บุหลันลอยเลื่อนในรัชกาลที่สอง ขนมรสอร่อยที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาเป็นที่นิยมครั้งอดีตหากวันนี้กลายเป็นของหากินยาก
เพราะว่าขนมชนิดนี้ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองใช่ไหมคะแล้วก็เป็นขนมไทยชนิดเดียวเลยที่เกิดในความฝันเกิดจากความฝันของพระมหากษัตริย์ปรับประยุกต์ขึ้นมาเพื่อที่ว่าให้ขนมตัวนี้มีความอร่อยนุ่มนวลอย่างเช่น ความหวานเราก็ลดหวานลงเพราะขนมไทยสมัยก่อนนี้จะหวานมากเราก็จะลดลงมาเพื่อให้เข้ากับตามยุคสมัย
คือเรานั่งขายนั่งทำอยู่เนี่ย ก็มีเด็ก มากับพ่อแม่เนี่ยเขาก็เห็นป้ายเขาก็อ่านบุหลันดั้นเมฆเขาก็บอกอืมเนี่ยเขาเรียนมานะแต่ยังไม่เคยเห็นเลยอยากลองทาน พอเขา เราก็เชื้อเชิญให้เขาทานพอเขาทานเสร็จนี่เขาบอกกับ ผู้ปกครองเลยว่าอร่อยอย่างนี้ เราก็เลยซักถามต่อว่าแล้วเป็นยังไงเรียนเขาบอกเนี่ยเขาก็อยากเนี่ยอยากจะหาขนมประเภทเนี้ย มาทานเนี่ยแต่ไม่รู้จะไปหาทานที่ไหนวันนี้โชคดีได้มาทานและอร่อยด้วย
สืบทอดฝีมือตั้งแต่เด็กจำจนขึ้นใจจึงไม่มีสูตรตายตัว วันนี้บุหลันดั้นเมฆกลายเป็นพระเอกของร้านขนมย่านตลาดคลองสวนร้อยปี นอกจากบุหลันดั้นเมฆยังมีตะลุ่ม ขนมงานบุญที่นิยมสมัยต้นรัตนโกสินทร์ทำจากแป้งข้าวเจ้าผสมน้ำปูนใส น้ำใบเตยและสังขยานำกลับมาทำอีกครั้งให้คนรุ่นใหม่ได้ลิ้มรสขนมจากภูมิปัญญาบรรพบุรุษ ขนมไทยโบราณไม่เพียงมีสีสันสวยสะดุดตา การนำที่มาและความหมายของขนมมาเป็นจุดขาย ก็ดึงดูดลูกค้าให้อยากลิ้มรสมากขึ้น
ก็อยากลองอยากลองกินดู <laughs> พอกินก็โอเค <laughs> ก็อร่อยดีครับ ก็คล้ายๆนะครับแต่มันก็อร่อยกว่าอร่อยกว่าขนมถ้วยที่กินนะฮะตอนแรกคิดว่ามันจะเหมือนขนมถ้วย
จัดบอกว่าเป็นขนมไทยโบราณนะคะ เกิดในสมัยรัชกาลที่สองเขาก็จะหันกลับมาแล้วค่ะ ค่ะใช่ ก็บอกเอ๊ะ เป็นยังไงไม่เคยเห็นบางคนอายุหกสิบเจ็ดสิบมา ไม่เคยได้ยินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเออลองชิมลองชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างขนมไทยเนี่ยสามารถพูดได้เลยว่านอกจากความอร่อย ความสวยนะคะ ความหวานหอมมันรสชาติอะไรต่างๆเนี่ยมันสื่อถึงวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆได้เลย
ทุกวันนี้ขนมไทยโบราณหลายชนิดมีให้ลิ้มรสไม่มากนัก เพราะเป็นอาหารชาววัง มีผู้สืบทอดน้อย หากคนรุ่นใหม่ก็เริ่มรู้จักหันมาลิ้มลองขนมไทยโบราณเหล่านี้มากขึ้น ขณะเดียวกันเรื่องราวที่มาพร้อมอาหาร ก็ช่วยเพิ่มรสชาติให้ขนมแต่ละชิ้นได้อย่างดี คุณผู้ชมคะขนมไทยโบราณหากินยากนะคะ ที่หากได้รับการสานต่อเรื่องราวนะคะ สนุกสนุกในอดีตก็จะยังคงได้ทำหน้าที่เล่าต่อผ่านขนมสีสวยๆรสอร่อยแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะคุณค่าของขนมไทยโบราณที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยปี ก็ยังคงน่าสนใจเสมอ อิ่มมนต์รสวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ